มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ยำเทพธิดาดอยบ้านเฮาครับ ลำๆ เหมาะๆ เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ใส่น้ำปูด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ กินกับนี่ครับ ปลาทูมันครับ ปลาทูเค็มนะครับ แต่ว่าเป็นปลาทูมันนะครับ เขาสแวบมาเนี่ยครับ ไอ้สีแดงๆ นี่ ใจเย็นๆ เลยครับ อันนี้ผัดเทพธิดาดอยใส่รสถั่วสามจั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ลำๆ เหมาะๆ เลยครับ แสดงนี่ครับ โอ้โห พญาไทเฮาครับ นิยมไทเฮาเลยนะครับ เหมาะขนาดครับ กับข้าวของบ้านเฮาครับ สแวบนี่ครับ สักแปงหนึ่งกันเนาะ ไอ้แจ๋วครับ เออ วางแปงกันครับ เออ สวย สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ มาเด้อ มาเด้อ กับข้าวแลง แลงนี้เด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง แจ๋วครับพี่น้อง